สวัสดีครับแฟนคลับ Alphard ครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมนำเสนอซื้อรถ Alphard ราคาแบบไหนไม่ให้ถูกหลอก ผมเชื่อนะครับว่าวันนี้นะครับโดยเฉพาะผ่านช่วงมอเตอร์โชว์มาเนี่ยคุณจะเห็นครับว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาถูกที่สุดราคา สามศูนย์เก้า ซึ่งราคาตลาดการขายสามล้านสี่มันเป็นไปได้หรอ ผมบอกได้เลยครับว่าราคาพวกนี้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาด วันนี้ครับ TNP ต้องบอกว่าเรามา declare ว่าซื้อรถ Alphard ยังไงไม่ให้ถูกหลอก ต้องบอกครับว่า Alphard เนี่ยผมขอแยกโหมดนะครับออกมาเป็น สาม รุ่น รุ่นแรกเนี่ยเราเรียกว่า Alphard รุ่น X รุ่นที่ สอง ครับ Alphard รุ่น เอส ซี อันที่ สาม เรียกว่า Alphard รุ่น เอส อาร์ ซี นะครับวันนี้ครับสิ่งที่ผมจะมา declare และเล่าเพื่อนๆฟังก็คือว่าอย่าง Alphard เนี่ยที่ผมทำโปรโมชั่นนะครับ Alphard รุ่น X ราคาตลาดเนี่ยขายกันสองล้านหก something สองล้านเจ็ดคุณปอบอกเฮ้ย สองจุดห้าห้า เป็นไปได้หรอ เป็นไปได้ครับ เพราะว่า Alphard ของผมรุ่นโมเดล สิบแปด นะครับ คือราคา สองจุดห้าห้า ซึ่งบอกในสต็อกตอนนี้แทบไม่มีแล้วนะครับ รุ่นที่ สอง เนี่ย เป็นโมเดล สองพันสิบเก้า ราคาตลาดที่เราขายอยู่วันนี้คือ สองจุดเจ็ดเก้า ส่วนรุ่นโมเดลปี สองพันยี่สิบ เนี่ย จะมี add option ประมาณ หกเจ็ด อย่างมูลค่าแสนกว่าบาทเนี่ย เราขาย สองจุดแปดเก้า ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นโมเดลรุ่น X นะครับ สองจุดห้าห้า สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดแปดเก้า ต่อมาครับ เป็นรุ่น เอส ซี หรือว่า แซด จี นะครับ เอส ซี หรือ แซด จี ปี สองพันสิบแปด เนี่ย ตอนนี้ผมมีเฉพาะ Vellfire ราคาตลาดบางที่บอกให้ สามหนึ่งห้า สามหนึ่งเก้า สามสองเก้า ของ TNP ครับ เราเปิดราคาขายเพียง สามศูนย์เก้า เท่านั้น ซึ่งบอกว่า แซด จี สามศูนย์เก้า นี่คือราคาโมเดลปี สิบแปด นะครับ โมเดลปี สิบแปด ส่วน เอส ซี หรือ แซด จี โมเดล สิบเก้า เราขายนะครับ สามจุดสี่ห้า ส่วนโมเดลปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมี Apple CarPlay จะมีออปชั่นเพิ่มเติมนะครับ เราขาย สามจุดสี่เก้า ถ้าหากว่า สิบเก้า กับ ยี่สิบ ต่างกันแค่ สี่หมื่น ผมแนะนำเลยครับ ซื้อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ต่อมาครับ รุ่น เอส อาร์ ซี หรือว่า แซด อาร์ จี คือรุ่นท็อปสุดนะครับ ของตัวไฮบริดจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ หนังจะดีกว่า ออปชั่นจะต่างกันประมาณ สี่ ข้อ ตัว เอส อาร์ ซี หรือ แซด อาร์ จี วันนี้นะครับ ตัวโมเดลปี สิบแปด นะครับ ปี สิบแปด ราคาตลาดการขาย สามจุดหก กว่าวันแรก วันนี้ปอขายเพียง สามจุดสามห้า ลดไป สามแสน ครับ ตัวนี้เราจะมีเฉพาะ แซด อาร์ จี มีอยู่ประมาณ ห้า คันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว เอส อาร์ ซี หรือ แซด อาร์ จี นะครับ โมเดลปี สองพันยี่สิบ ผมขายเพียง สามจุดหกเก้า ต้องบอกครับว่าการซื้อรถ Alphard เนี่ย วันนี้คุณซื้อที่ไหนในประเทศไทยเหมือนกันครับ เพราะมาจากโรงงานโตโยต้าที่ญี่ปุ่นที่นำเข้าเข้ามาเหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างนะครับ คือคุณสมบัติของผู้ขาย คุณซื้อกับใคร คุณมั่นใจกับเขาหรือยัง ผู้ที่ขายคุณมีความรู้เพียงพอที่จะดูแลคุณไหม ข้อที่สองครับ service บริการหลังการขาย ประวัติการซ่อมแซม ศูนย์ service ประวัติการ service รู้จริงและเปลี่ยนอะไหล่จริง หรือให้ของจริง ที่บอกว่าให้ของแถมให้นู่นไอ้นี่แถมของแท้ไหม แท้จากญี่ปุ่นหรือแท้จากจีนหาไม่ชัดนะครับ ข้อที่ สาม ครับ ต้องบอกว่าคุณที่คุณซื้อเนี่ยคุณมีความมั่นใจขนาดไหน คุณซื้อรถผมบอกเลยซื้อทุกที่เหมือนกันแตกต่างกันคือการรับประกัน วันนี้ครับผมปอ TNP CAR ครับ ขอยืนยันนะครับกับ Toyota Alphard Vellfire ให้ความมั่นใจนะครับว่ารถที่เรามีเป็นสต็อกพร้อมเสิร์ฟและราคาเงื่อนไขที่ดีที่สุด กับการบริการและความมั่นใจที่ดีที่สุดกับผม ซึ่งเปิดธุรกิจรถยนต์มากว่า ยี่สิบ ปี วันนี้ครับ ใครกำลังมองหา Alphard Vellfire ขอเพียงแต่มาคุยกับ TNP CAR คุณจะได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ